คุณกนิษฐานะครับ มีประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องของคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะสูงในวันที่ 8 ถึง 10 กรกฎาคมนี้ ประเทศไทยก็จะมีฝนเพิ่มขึ้นและฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ติดตามจากคุณธนวรรณ มิลินทสูตรครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้เริ่มออกประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของคลื่นลมแรงในทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ ซึ่งในช่วงตั้งแต่วันพรุ่งนี้ก็จะมีคลื่นลมแรงเกิดขึ้น ในระดับที่ค่อนข้างจะอันตรายด้วยนะคะ โดยทะเลอันดามันนั้นจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 3-5 เมตร ขณะที่บริเวณอ่าวไทยตอนบนนี้นะคะ ก็จะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2-4 เมตรค่ะสำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดคลื่นลมแรงมากในระยะนี้ก็เป็นเพราะว่ากระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามันและก็อ่าวไทยนั้นจะมีกำลังแรงขึ้นในช่วงวันอังคารที่ 8 ไปจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคมนี้นะคะ ระยะนี้ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่งค่ะ ส่วนฝนในบริเวณประเทศไทยนั้นก็จะเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณด้านที่รับลมมรสุม รวมไปถึงบริเวณภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน และก็ที่บริเวณภาคตะวันออกด้วยนะคะ บริเวณดังกล่าวนี้ให้ประชาชนนั้นระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักกันไปด้วยค่ะ ในส่วนของพายุไต้ฝุ่นนอกุรีในบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะเคลื่อนตัวไปยังประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันพุธที่ 9 ถึงวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคมนี้ โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ ส่วนสภาพอากาศในบ้านเราระหว่างวันนี้ถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ค่ะ จะเกิดฝนตกหนักขึ้นนะคะ ในบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน ส่วนบริเวณที่มีฝนมากที่สุดตามลำดับนะคะ ก็คือจะมีฝน 70% ของพื้นที่ อยู่ที่บริเวณภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน แล้วก็มีฝน 60% นะคะ อยู่ที่บริเวณภาคตะวันออกรวมทั้งที่กรุงเทพปริมณฑลกับมีฝน 40% นะคะ อยู่ที่บริเวณภาคเหนือและก็ภาคอีสานค่ะ ส่วนที่บริเวณภาคกลางนะคะ ระยะนี้จะมีฝนเบาบางที่สุดก็คือ 30% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดในช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนที่สุด 38 องศาเซลเซียสนั้น จะอยู่ที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ส่วนอากาศเย็นที่สุด 23 องศาเซลเซียสนั้นอยู่ทางใต้สุดจังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยในบริเวณภาคเหนือช่วงนี้จะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนตกหนักนะคะ ที่บริเวณจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่ และก็ที่จังหวัดเชียงใหม่และเพชรบูรณ์ด้วยค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 24 ถึง 37 องศาเซลเซียส ส่วนที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนตกหนักที่บริเวณตอนบนนะคะ ก็คือหนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนมค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 25 ถึง 36 องศาเซลเซียส ส่วนที่ภาคกลางระยะนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งๆนะคะ โดยจะมีฝนที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี รวมทั้งที่กรุงเทพปริมณฑล อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 25-38 องศาเซลเซียสนะคะ โดยที่บริเวณกรุงเทพและปริมณฑลนั้นจะมีโอกาสเกิดฝนถึง60% ของพื้นที่ อุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ระหว่าง 27-37 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนตกหนักนะคะบริเวณตอนล่างก็คือที่จังหวัดจันทบุรีและก็ตราดอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 24-36 องศาเซลเซียสระยะนี้ทะเลยังมีคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ภาคใต้ในช่วงนี้มีเมฆเป็นส่วนมากนะคะกับมีฝนในบริเวณตั้งแต่ตอนกลางลงไปก็คือที่จังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลานะคะแล้วก็มีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังด้วยค่ะทางด้านฝั่งอ่าวไทยนี้นะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 23-36 องศาเซลเซียสระยะนี้ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งออกไปจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรนะคะส่วนทางด้านฝั่งอันดามันนี้ค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยนั้นอยู่ที่ระหว่าง 24-33 องศาเซลเซียสระยะนี้ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ